สวัสดีครับผมโยธินนะฮะวันนี้ก็จะพามาบินโดรน 8811 Pro ครับ GPS ครับผมก็จะเป็นตัวโดรนบังคับนะฮะรุ่นนี้จะมีกระเป๋าให้พร้อมเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับวันนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับนี่นะฮะตัวโดรนเนี่ยอยู่ข้างในนะครับนี่ครับโอ้โห จะมี option แบบนี้นะฮะก็จะมีตัวโดรนนะฮะมีโดรนนะครับมีแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวกล้องแบบ gimbal นะฮะก็จะมีระบบกันสั่นกันโคลงให้ด้วยนะฮะสำหรับมือใหม่ฝึกบินก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าจะได้ภาพวิดีโอที่นิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้มอเตอร์เป็น brushless นะครับ4แกนนะฮะตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์นะฮะก็เล่นได้อยู่ที่ประมาณ 20 ไม่เกิน 25 นาทีประมาณนี้นะฮะความไกลอยู่ที่ 1 กิโลนะครับตัวรีโมทจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะฮะรีโมทจะใช้ถ่านขนาด 2A 3 ก้อนครับในชุดนี้เขาก็จะมีชุดชาร์จมาให้นะฮะเป็นตัวสายชาร์จแบบ USB นะครับก็เสียบกับปลั๊กโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะฮะแล้วก็จะมีชุดปีกแถมมาให้อีก 1 เซตนะครับมีน็อตแถมมาให้ในถุงนี้นะฮะกระเป๋าใบนี้นะครับมีช่องใส่อุปกรณ์ให้เรานะครับซิปด้านนอกนะฮะ นี่ครับ ว้าว โทรศัพท์มือถือครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายภาพวิดีโอกันด้านบนนะฮะตัวโดรนครับ กางปีกออกนะฮะเป็นตัวสี่แกนครับมอเตอร์แบบ brushless นะนี่นะฮะสี่แกนแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ เราก็ออกนะครับเป็นตัวครอบกล้องนะฮะนี่ฮะ ทีนี้เปิดสวิตช์นะครับด้านหลังนะฮะกดลงไปครับตรงนี้นะฮะ กดแช่ไว้ครับ 1 2 3 4ปึ๊บปล่อยมีเสียงแล้วนะครับเราเล่นข้างนอกเนี่ยนะฮะเราจะต้องจับ GPS นะฮะมันจะได้ความเสถียรมากแล้วก็ล็อกตำแหน่งให้เรานะฮะตัวโหมดที่รีโมทเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับมีเล่นได้เป็น2แบบคือ manual ก็คือไม่ต้องจับ GPS แล้วก็แบบจับ GPS นะครับเราจะเล่นแบบจับ GPS นะฮะกดปุ่ม GPS ตรงนี้นะครับด้านบนนะฮะดูนะครับกดค้างไว้ เมื่อกี้มันเป็น off เราต้องเปลี่ยนจาก off ให้เป็น on โอเคเรียบร้อยนะฮะเรากดตัว S and ตัว N ตัวนี้หนึ่งทีทีนี้ เราจะทำการ calibrate โดรนก่อนนะครับตรงหน้าจอเนี่ยนะฮะเขาจะมีรูปวงกลมนะฮะเป็นรูปโดรนแล้วมีลูกศรนะฮะให้เราจับโดรนเนี่ยยกขึ้น นะครับหมุนขวานะฮะช้าๆนะครับประมาณ 3-4 รอบ นะครับเดี๋ยวมันจะมีเสียงดังติ๊ดที่ตัวรีโมทนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคดังแล้วจับยกขึ้นนะฮะตั้งอย่างนี้หมุนอีกประมาณ 3-4 รอบนะครับ ให้มีเสียงดังติ๊ดที่ตัว รีโมทคอนโทรล โอเคเรียบร้อยครับผมก่อนบินนะครับ calibrate หน่อยแล้วกันนะฮะกดคันโยกนะฮะตัวคันโยกรีโมทมาด้านฝาพร้อมๆกันนะครับ เสียงดังติดไฟกระพริบทีนะฮะทีนี้เราต้องการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะฮะ เราก็ไปที่ตั้งค่าตัวนี้รหัส Wi-Fi ของเจ้าตัวโดรนมันจะขึ้นเป็น A15 5G 6K ตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ 6K ได้รุ่นใหม่ได้นะครับโปรแกรมที่เราโหลดไว้นะครับจะชื่อว่า Lura RC นี่ครับตัวนี้ จะเป็นโปรแกรมหน้าจอแบบนี้นะครับกดเข้าที่ตัว Start ครับ1ทีกดเข้าที่ตัว Config ครับเนี่ยฮะฉีก1ทีครับปีชรุ่นนี้นะครับเขาสามารถปรับหน้าจอของตัวกล้องได้นะฮะขึ้นและก็ลงได้ที่ตัวรีโมทแล้วก็ที่ตัวโทรศัพท์ก็ทำได้ครับอ่ะทีนี้ครับเราจะเอาตัวโทรศัพท์มาวางกันที่เสียบตัวรีโมทนะครับแบบนี้ ลักษณะการใช้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับดาวเทียมตอนนี้จับได้14ดวงละกดสตาร์ท1ที นะฮะสตาร์ทนะครับ ใบพัดทำงานนะฮะเรากด take off ครับ1ทีครับ ดูกล้องนะครับผมนะฮะใครชอบสไตล์แบบ นิ่งๆนะครับก็ตัวนี้ได้นะฮะ ระดับกลางๆนะครับทีนี้ผมจะบินขึ้นไปนะฮะเขาจะบอกนะครับว่าสูงเท่าไหร่ไกลเท่าไหร่แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปก่อนครับด้านหน้า บินไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะสูงขึ้นไปนะครับ โอ้ภาพสวยนะฮะ ต้องการ speed ความเร็วเพิ่มนะครับให้กดตรงตุ่มนี้นะฮะกดลงไปนะ ถ้ามีเสียง2คลิกแสดงว่าเป็น speed 2เดี๋ยวผมดึงถอยหลัง นะฮะตอนนี้บังคับดึงถอยหลังนะครับ ดูภาพนะครับไม่มีโครงนะฮะ นี่นะครับตัวนี้เวลาแบตเตอรี่อ่อนมันก็เตือนนะครับมันเตือนก่อนนะฮะถ้าเกิดเราไม่บินกลับเองเนี่ยเขาจะเซตตัวแล้วบินกลับเองและมาลงจอดจุดที่เราขึ้นบินอัตโนมัตินะครับแล้วก็นะครับเราขี้เกียจบินนะฮะบินไปแล้วขี้เกียจบินกลับ กดระบบ One Key Return ตัวโดรนก็จะบินกลับเองและมาลงจอดจุดขึ้นบินอัตโนมัติบางท่านถามว่าพี่โยครับเวลาโดรนตัวนี้มันบินไปชนต้นไม้อย่างเงี้ยไปตกในป่าอย่างเงี้ยเราตามหาโดรนได้ไหมนี่นะฮะตัวเนี้ยเขาจะมีตำแหน่ง เขามีตำแหน่ง GPS มีตำแหน่งของโดรนอยู่นะฮะที่โทรศัพท์มือถือของเราเราสามารถตามหาโดรนได้ครับตัวนี้สามารถเล่นกล้องได้อีกนะครับตัวโปรแกรมกล้องนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นกล้อง2กล้องเนี่ยนะครับเราต้องปิดวิดีโอก่อนนะฮะแล้วมากดที่ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเล่นได้นะฮะ ก็ตอนนี้จะเป็นกล้องหน้าโดรนและกล้องหลังโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นกล้องหน้าโดรนและกล้องหน้าโทรศัพท์ดีกว่า อันนี้กล้องใต้ท้องอันนี้กล้องใต้ท้องนะฮะ เลือกเล่นได้เลือกเล่นได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาสั้นๆก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศมันค่อนข้างจะเริ่มมืดนะฮะเผื่อใครเป็นมือใหม่นะครับอยากได้โดรนไปถ่ายบรรยากาศนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวก็รุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับนะฮะเอามาเดี๋ยวเอาโดรนลงดีกว่าอ่ะโอเค ทีนี้ ปึ๊บ หนึ่งที ผมจะทำการนะฮะให้เขาบินกลับมาเองนะฮะ เนี่ยฮะระบบ One Key Return นะครับถ่ายวีดีโอไว้หน่อย นู่นนะบินมานู่นแล้วนะครับ อันนี้คือระบบ One Key Return นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเสถียรเลยนะฮะกับเจ้าตัวโดรน 8811 Pro ลำนี้สนใจก็นะฮะลองหานะครับมาเล่นดูแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆนะฮะงบไม่เยอะผมว่า 88 Pro ใช้ได้นะฮะขอบคุณมากครับโยธินวันนี้ไปก่อนแล้วกัน